สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปยำมาม่าทะเลนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีมาม่า1ห่อค่ะ แล้วก็มีหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีหมูสับนิดหน่อยค่ะ ในส่วนของผักก็มีขึ้นฉ่าย ต้นหอม แล้วก็หอมแขก แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เอาของทั้งหมดนะคะ ผักทั้งหมดที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศ หอมใหญ่นะคะ ลงใส่กะละมังเลยค่ะ พร้อมยำค่ะ ท่านไหนที่สนใจน้ำยำของเรานะคะ สามารถทักไปที่ตะกร้าใน TikTok ได้นะคะ หรือแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ สามารถพิมพ์ search ค้นหาได้เลยนะคะ ซอสอร่อยจังง่ายๆ ใครทำอร่อยก็อร่อยค่ะ ลงกระเทียมก่อนเลยค่ะ แล้วก็พริกตามไปด้วยพริกค่ะ ในส่วนของพริกเนี่ยใครชอบเผ็ดก็ใส่มากนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยตามชอบค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จนะคะ เราก็ตามไปด้วยช็อตเด็ดของเราก็คือ น้ำยำอร่อยจังง่ายๆ ใครทำก็อร่อยค่ะ ไป2กระบวยค่ะ ตามสูตรนะคะ ต่อ1จานนะคะ2กระบวยนะคะ ต่อน้ำปลาครึ่งกระบวยนะคะ เป็นสูตรของต่อ1จานค่ะ สูตรของซอสอร่อยจังต่อ1จานนะคะ สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ ในโซเชียลค่ะ น้ำยำซอสอร่อยจังง่ายๆ ใครทำก็อร่อยเนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องชิมนะคะ อร่อยแบบไม่ต้องชิมค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะ เป็นอันพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ